สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ นักเรียนคงจะเคยได้ยินชื่อของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ เซอร์ไอแซค นิวตัน ท่านนี้แหละค่ะ เป็นคนที่คิดกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมา สาม ข้อ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่า สาม ข้อนี้มีอะไรบ้าง มาดูกฎข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งมีใจความว่า วัตถุคงสภาพอยู่นิ่ง หรือสภาพการเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอในแนวตรง นอกจากจะมีแรงลัพธ์ซึ่งมีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำ ทำให้วัตถุอยู่นิ่ง และมีความเร็วคงที่ เราจะสามารถหาได้จากสมการซิกมา F เท่ากับศูนย์ นั่นแปลว่าแรงลัพธ์ที่มากระทำกับวัตถุมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ทำให้วัตถุจะอยู่ในสภาพที่คงที่หรือมีความเร็วคงที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่วัตถุหยุดนิ่งกับในกรณีที่ความเร็วคงที่นะคะ ว่าจะเกี่ยวข้องกับกฎข้อที่หนึ่งยังไง อ่ะนักเรียนดูวัตถุก้อนนี้นะคะ วัตถุก้อนนี้วางหยุดนิ่ง วางอยู่เฉยๆนะคะ มีความเร็วต้นเป็นศูนย์ วัตถุไม่ขยับความเร็วก็มีค่าเป็นศูนย์ แล้วมีแรงสองแรงมากระทำนะคะ แรงฝั่งซ้ายกับแรงฝั่งขวา ซึ่งอ่ะเดี๋ยวครูจะสมมุติให้ฝั่งนี้เป็นแรงสิบนิวตัน ฝั่งนี้ก็สิบนิวตันนะคะ เมื่อแรงสองแรงเท่ากัน เป็นยังไงคะ แรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ การหาแรงลัพธ์ครูได้ทำวิดีโอสอนไปแล้วนะคะ ก็คือการนำแรงทั้งสองแรงมาบวกกัน แต่ถ้าตรงข้ามกันก็นำมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุก้อนนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ ทำให้วัตถุหยุดนิ่ง และ V คงที่ V คงที่ทำไมการเคลื่อนที่ของวัตถุจึงมีความเร็วคงที่ เพราะว่าแรงลัพธ์ที่มากระทำภายนอก แรงลัพธ์ที่มากระทำภายนอกไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เมื่อรวมกันแล้วหักล้างกันแล้วหาแรงลัพธ์ได้ศูนย์ ทำให้วัตถุไม่เกิดการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็ว ทำให้วัตถุเคลื่อนที่คงที่นะคะ เห็นไหมคะว่าการที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ หรือว่าวัตถุมีความเฉื่อยจะมีอยู่หลายกรณี กรณีที่หนึ่ง ในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่ง แสดงว่าไม่มีแรงมากระทำจากภายนอกเลยนะคะ และกรณีที่สอง ในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งเหมือนกัน เมื่อมีหลายแรงมากระทำกับวัตถุ แต่ว่าแรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ และกรณีสุดท้ายในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในทางตรง แม้ว่าจะถูกหลายๆแรงมากระทำ แต่แรงลัพธ์ที่รวมกันแล้วก็เป็นศูนย์ ทำให้มีความเร็วคงที่ค่ะ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อที่สองมีใจความว่า เมื่อมีแรงลัพธ์ซึ่งมีขนาดไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุ จะทำให้วัตถุเกิดความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำและขนาดของความเร่งนี้จะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์และแปรผกผันกับมวลของวัตถุ ซึ่งเราจะหาได้จากสมการซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ จากกฎข้อที่หนึ่งเมื่อกี้บอกว่าแรงลัพธ์ที่มากระทำเป็นศูนย์ทำให้วัตถุหยุดนิ่งใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้จะกลับกันค่ะ แรงลัพธ์จะมีขนาดไม่เป็นศูนย์ทำให้วัตถุเคลื่อนที่แล้วก็มีความเร่งค่ะ อ่าในกฎข้อที่สอง ถ้าครูมีวัตถุให้หนึ่งก้อนและออกแรงจนวัตถุเคลื่อนที่ แปลว่าวัตถุก็จะมีความเร่งไปในทิศทางเดียวกันกับแรงที่ครูออกนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ถ้าครูออกแรง ฝั่งนี้สิบนิวตัน ฝั่งนี้ห้านิวตัน แรงเท่ากันไหมคะ ทั้งสองข้างไม่เท่ากัน นั่นแปลว่าวัตถุจะต้องมีความเร่งไปตามแรงที่มากกว่าใช่ไหมคะ หาเวกเตอร์ลัพธ์โดยการนำฝั่งซ้ายลบกับฝั่งขวานะคะ จะได้เท่ากับ ห้า นิวตัน ห้า นิวตันไปทางขวานั่นเอง เพราะว่าฝั่งนี้มีค่ามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นความเร่งของวัตถุก้อนนี้ก็จะไปในทางขวาเช่นเดียวกันค่ะ มาดูกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา มีใจความว่าทุกแรงกริยาจะต้องมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากัน และมีทิศทางตรงกันข้ามเสมอ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแรงกริยากับแรงปฏิกิริยาคือยังไง อ่ะ ในรูปครูจะมีมวล M ที่ผูกเชือกไว้อยู่ เมื่อครูออกแรงดึงเชือกของกล่องนี้นะคะ จะมีแรงที่มือดึงก็คือตัวนี้นะคะ แรงที่มือดึงกล่อง อ่ะ แรงที่มือดึงเชือก เพราะฉะนั้นก็จะมีแรงปฏิกิริยาทันที นั่นก็คือแรงที่เชือกดึงมือ ซึ่งสองแรงนี้จะมีค่าเท่ากันนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ ถ้าครูออกแรงดันสมุดเล่มนี้นะคะ ในสมุดเล่มนี้ก็จะออกแรงดันมือครูเหมือนกันค่ะ สองแรงนี้จะมีทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะคะ แรงที่มือครูดันสมุดลงไปจะมีทิศพุ่งลงนะคะ ส่วนแรงที่สมุดดันมือครูก็จะมีทิศพุ่งขึ้น จะมีทิศที่ตรงกันข้ามกันค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ว่างๆ อย่าลืมใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ ไปฝึกทำโจทย์ ฝึกทำข้อสอบกัน และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ